โอ้ทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ แบบชุ่มฉ่ำไปหมดเลยดู ร่วงแล้วนะฮะ ดอกผีเสื้อแสนสวยโดนฝนร่วงหมดเลย โอ้โห ชุ่มฉ่ำไปหมดทุกหย่อมหญ้านะทุกคน ก็วันนี้นะเดี๋ยวก็จะพาเดินชมบรรยากาศฝนตกนะฮะปกติเนี่ยไม่ได้พาชมตอนฝนตกสักทีเนาะ ดูท้องฟ้าทุกคนดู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  รอให้หยุดแล้วก็ออกมาถ่ายคงไม่ได้อะนะฮะ เนี่ย รอให้หยุดแล้วออกมาถ่ายอ่ะโอ้ย คงไม่ได้อะทุกคนต้องออกมาถ่ายแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแบบเขียวไปหมดเลยทุกคน เขียวแบบดูหญ้าเนี่ยแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะเนี่ย แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ ผมก็แบบพยายามแบบอื้อหือ เดินออกมาถ่าย จะได้กลับเข้าไปนั่งทำนะถ้าจะรอให้ฝนหยุดเนี่ยไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โหใครเอาอะไรมาวางไว้ตรงนี้โอ้สงสัยเป็นขุยมะพร้าวนะทุกคนนะ สงสัยเป็นขุยมะพร้าว เนี่ย ดู โอ้ยยุง นะฮะ ก็ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะบรรยากาศแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำแบบนี้นะฮะดู เลม่อนญี่ปุ่นนะฮะ แบบ เดี๋ยวดูหน่อยว่าแบบมีลูกไหนแบบร่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็เอ๊ะมันทำไมฝนตกๆแบบนี้ทำไมมียุงมีแมลง คือผมอะ คนแก่เขาบอกว่าเป็นคนเลือดหอมเพราะว่า ยุงหมัดเหลือบไรอะไรอย่างเงี้ยชอบมากัดจริงๆทุกคน ยุงหมัดเหลือบไรอะไรอย่างเงี้ยชอบมากัดผมอะ เป็นคนเลือดหอม มันเลือดหอมอะ เลือดกรุ๊ปเออะ อืม มีอะไรหล่นไหมดูสิ คือมันตกตั้งแต่สามทุ่มเลยนะ ตกสามทุ่มตอนตอนนี้จะสามโมงเช้าแล้วอะ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะมรสุมอะไรเข้าทุกคนใครรู้ก็บอกบ้างนะฮะ ใครรู้ก็บอกบ้างนะว่าแบบชื่อมรสุมลูกเนี่ยชื่ออะไร พายุอะไร ดูซิมีอะไรหักมีอะไรไหม มีอะไรร่วงไหม นี่ตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าลูกแล้วนะฮะตรงเนี้ย ไม่ถึงสามสิบแล้ว นะฮะ เนี่ยกลัวไอ้พวกลูกใหญ่ๆอ่ะกลัวมันร่วงอ่ะ อืม เดี๋ยววันนี้จะเดินกินข้าวเช้าเสร็จอะ เดี๋ยวจะเดินออกไปถ่ายคลิปแม่น้ำซะหน่อย อือหือ แบบรังนกรังอะไรร่วงหมดเลย แสดงว่าเมื่อคืนหนักนะเนี่ย ตอนตอนเช้าเนี่ยเป็นลินลินนะฮะ เป็นลินลินแต่ลินก็ไปยืนตากก็เปียกเอาเรื่องอยู่นะ ไปยืนตากก็เปียกเอาเรื่องอยู่นะ เห็นเห็นลินลินอะลินลินไปปลอยอะก็เปียกนะครับ อืม ดู ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เปียกชุ่มชื่น วันนี้เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วในสวน สงสัยจะต้องแบบไปทำอย่างอื่น ที่มันในร่มแทนนะครับทุกคน โอ้ยยุงฝนตกขนาดนี้ก็ยังมากัดกูอยู่เนาะ เออ เนี่ยในโซนข้างหน้านะฮะ โซนข้างหน้าดูสิ มีอะไรร่วงอะไรหล่นไหม ฝรั่งพุทราฝรั่งขี้เอ้ยฝรั่งพุทราฝรั่งด่างนะครับ แต่ต้องเดินไปก็ดูไปเดี๋ยวเหยียบขี้แมว แมวชอบมาขี้ใส่ตรงเอ่อกองหินตรงเนี้ยทุกคนดูข้างหน้านะฮะดูฝนตก อะไรก็เปียกไปชุ่มฉ่ำซะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับทุกคนนี่คือหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ แต่ก็คือเป็นชื่อเขาจริงๆนะเขาชื่อหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะทุกคนนะ โอ้ยุงหญ้าฟรุ้งฟริ้งนะฮะเขาก็ฟรุ้งฟริ้งสมชื่อเขาก็ฟรุ้งฟริ้งสมชื่อนะฮะโอ้ดูลูกเล็กมันหล่นอ่ะฝรั่งพุทราไอ้ฝรั่งด่างเนี่ยดูโดนฝนหล่นหมดเลยนู่นอีกลูกนึงเออลูกเล็กหล่นหมดเลยอ่ะหรือว่ามันไม่จับไม่รู้อ่าอืมตกเอาเรื่องนะเปียกเอาเรื่องกี่ชั่วโมงเนี่ยตั้งแต่สามทุ่มสองทุ่มสามทุ่มจนถึงตอนเนี้ยสามโมงเช้าแล้วทุกคนเอาเรื่องอยู่นะเปียกเอาเรื่องเนี่ยลำไยเนี่ยโดนฝนแบบนี้คงแบบร่วงเยอะเลยเนี่ยโอ้เสียดายจะได้กินไหมเนี่ยดูแต่ลำไยร่วงทุกคน ร่วง อืม เสียดาย ลำไยร่วง โดนฝน อืม ไหนมีอะไรเสียหาย มีอะไรร่วงอีกไหม นี่นะทุกคนก็พามาดูบรรยากาศมาอัปเดตสถานการณ์ หลังจากฝนตกอะไรให้ทุกคนได้เห็นนะ คือแบบ ถ้ามันมันตกอะแบบเนี้ยต้องแบบนั่งทำงานหน้าจอออกมาถ่ายอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ ยุงก็ยุงนะฮะ ยุงมันก็หิวเนาะ ยุงมันก็หิวเนาะ มันก็แบบชอบมากัดผมอะ อืม โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมมาถ่ายให้ดูนะครับทุกคนนะฮะ อ่า ไม่ไหวแล้วยุงรุมมากเลยเป็นฝูงเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้นะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ